วันนี้มีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือคลิปวิดีโอค่ะ เขาบอกว่าสตรีทหารหญิงเขมรขึ้นไปทำอะไรที่ปราสาทตาเมือนธม เพื่อนๆดูบรรยากาศสิคะ ก็เป็นแบบในคลิปวิดีโอ แต่ในคอมเมนต์และคำบรรยายเนี่ยสิ เป็นของคนเขมรนะ บอกว่าที่นี่คือปราสาทของคนเขมร เป็นของบรรพบุรุษเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องขึ้นมากราบไหว้บูชา เป็นการแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษของเขมรแล้วก็ยังได้มีการโพสต์ด้วยนะคะ บอกว่าคิดถึงจังเลยตอนที่ใส่ชุดทหารเนี่ย รู้ไหมจำได้ว่าเคยใส่ไปที่วัดพระวิหารที่เคยไปต่อสู้กับโจรสยาม มีหลายคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะ บอกว่า เอ๊ะ ไม่เข้าใจทำไมพวกเขาเนี่ยจะต้องมีผ้าผูกคอด้วย บางคนบอกว่าเห็นแบบนี้แล้ว โอ๊ย น่าจะต้องพกยาดมมามากกว่านะ บางคนก็บอกว่าท่าทางองอาจสมกับเป็นทหารหญิงขแมรจริงๆ แถมด้วยแฟชั่นผ้ากรอมา กัมพูชาท่าทางจะหนาวมากเลยสินะ บางคนบอกว่าตกลงจะมาทำอะไร เหมือนกับพวกเขาเตรียมตัวกันมาเที่ยวเลย แต่งตัวแต่งหน้าจัดเต็มขนาดนี้รับรองเหอะเดินไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงแค่นั้นน่ะ หน้าก็เยินไปหมดละ บางคนค่ะบอกว่าโอ๊ยรุ่นนี้เขายังไม่ปลดเกษียณอีกเหรอคะ ไม่ทราบว่ามาไทยเนี่ยจะมาทำอะไรคะ หมอบวิ่งหรือว่าคลานหรือว่านั่งร้องไห้ดี ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆทราบไหมคะ ว่าข้างบ้านเนี่ยเขาบอกว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของประเทศกัมพูชานะ จริงๆเนี่ยไม่ใช่ของประเทศไทยเลย มีบางคนออกมาวิเคราะห์ค่ะบอกว่าตอนนี้พวกเขมรเขาจะเน้นถ่ายภาพเพื่อให้เกิดภาพจำแล้วก็ตอนไปในอนาคตเนี่ยจะได้ให้ลูกหลานเห็นภาพถ่ายพวกนี้เป็นหลักฐานแต่ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าเกิดพวกเขาเหมือนกับมารุกล้ำอธิปไตยเนี่ยควรจะจัดการบ้างนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าปราสาทตาเมือนธมนั้นสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยไหน โดยปราสาทตาเมือนธมนะคะ อยู่ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะ มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าสร้างขึ้นราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบหก ปราสาทตาเมือนธมเป็นปราสาทขนาดใหญ่ที่ก่อสร้างด้วยหินทรายและศิลาแลงสามองค์ ประกอบด้วยปราสาทประธานขนาดใหญ่ แผนผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม ภายในห้องกลางปราสาทประดิษฐานศิวลึง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนพระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย ลักษณะของศิวลึง ตกแต่งจากแท่นหินทรายธรรมชาติ มีรูปร่างคล้ายศิวลึง ตั้งอยู่บริเวณนี้มาแต่เดิม ภายหลังจึงมีการสร้างปราสาทครอบ โดยมีข้อสันนิษฐานว่าเป็นศิวลึงที่สำคัญที่สุดของลัทธิไสยวนิกาย ตัวปราสาทจะมีซุ้มประตูสี่ทิศ ประตูมุกด้านทิศใต้ต่อเข้ากับมุกหน้า หรือมณฑปที่ยื่นออกมา จะแบ่งออกเป็นสามคูหา หลังคาทำด้วยหินทราย ปราสาทประธานมีการสลักลวดลายที่บริเวณฐาน สลักจะเป็นรูปเทวรูปยืน และยังพบทับหลังหินทรายสลักภาพเทวดา นั่งชันเข่าอยู่ภายในซุ้ม อยู่บนแท่นเหนือหน้าการที่ขายท่อนพวงมาลัย โดยปราสาทบริวารหรือปรางน้อยมีสององค์ สร้างด้วยหินทราย ตั้งอยู่ด้านหลัง เยื้องไปทางซ้ายและขวาของปราสาทประธาน แผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม มีซุ้มประตูเข้าออกอยู่ทางทิศใต้ ส่วนอีกสามด้านจะทำเป็นประตูหลอก บรรณาลัยมีจำนวนสองหลัง สร้างด้วยศิลาแลง หลังหนึ่งตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาทประธาน แผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ส่วนอีกหลังหนึ่งตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของปราสาทประธาน แผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ปราสาทประธาน ปรางบริวาร และบรรณาลัย มีระเบียงคดล้อมรอบ ซุ้มประตูสร้างด้วยหินทราย มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีช่องทางเดินภายใน มีความกว้างประมาณ หนึ่งจุดสี่ เมตร มีซุ้มประตูทั้งสี่ด้าน โดยซุ้มประตูด้านทิศเหนือ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก จะมีลักษณะเหมือนกัน ส่วนซุ้มประตูด้านทิศใต้ จะมีขนาดใหญ่ที่สุด เป็นซุ้มประตูหลัก โดยแบ่งออกเป็นทั้งสิ้นสามคูหา คูหากลางจะมีแผนผังเป็นรูปกากบาท มีหน้าต่างติดลูกกรงหิน และบริเวณระเบียงคดนี้ ได้พบศิลาจารึกอักษรขอมโบราณ ภาษาสันสกฤต ซึ่งเป็นตัวอักษรที่ใช้ในราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบหก มีเนื้อหากล่าวสรรเสริญพระศิวะ และกล่าวถึงนามของทาส และเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลรักษาเทวสถานแห่งนี้ นอกจากนี้ยังพบท่าน้ำสร้างด้วยหินทราย นอกระเบียงคดด้านทิศใต้ ห่างออกไปประมาณ สิบ เมตร และสระน้ำกรุด้วยศิลาแลง สอบลงไปถึงก้นสระ อยู่บริเวณนอกระเบียงคดทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เมื่อพิจารณาจากลักษณะรูปแบบทางสถาปัตยกรรม ศิลาจารึก ประติมากรรมรูปเคารพ และลวดลายบนทับหลังที่พบปราสาทแห่งนี้ กล่าวได้ว่าปราสาทตาเมือนธม เป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย สร้างขึ้นประมาณปลายพุทธศตวรรษที่ สิบหก เป็นศิลปะขอมแบบป่าปวน โดยปัจจุบันนี้ปราสาทตาเมือนธม ได้รับการบูรณะจากกรมศิลปากรแล้ว และโบราณวัตถุบางส่วน ได้จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์ โดยมีข้อมูลระบุค่ะว่ากลุ่มปราสาทตาเมือนตามรายทางสู่เมืองพระนครของขอมในอดีตยังไม่มีความรับรู้ในเรื่องพรมแดนต่างประเทศ มีแต่เพียงแนวทิวเขาพนมดงรัก เป็นพรมแดนธรรมชาติที่กั้นผู้คนสองดินแดนเอาไว้ คนโบราณมีการใช้เส้นทางผ่าช่องเขาที่มีอยู่ตลอดแนว ในบางช่องเขาจะมีการสร้างปราสาทหินขนาดเล็ก เช่น ช่องชัยตะกูมีปราสาทแบแบก แต่สำหรับที่ช่องตาเมือนหรือตาเมียง จะมีลักษณะพิเศษ คือมีปราสาทหินสามหลังอยู่ใกล้ๆกัน เรียงลำดับจากขนาดใหญ่ไปขนาดเล็ก เรียกว่ากลุ่มปราสาทตาเมือน โดยปราสาทแต่ละหลังจะมีขนาดและประโยชน์ใช้สอยที่แตกต่างกัน ปราสาทแห่งนี้อยู่ใกล้บริเวณชายแดน การเที่ยวชมควรจะอยู่ภายในเขตปราสาทเท่านั้น ไม่ควรจะเดินออกไปไกลจากแนวต้นไม้รอบปราสาท เพราะพื้นที่นี้ยังไม่ปลอดภัย มีปราสาทตาเมือนโต๊ด อยู่ห่างจากปราสาทตาเมือนธมประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ก่อสร้างด้วยศิลาแลง มีกำแพงล้อมรอบ และมีสระน้ำขนาดเล็กอยู่ทางทิศเหนือหนึ่งสระ โดยเชื่อว่าปราสาทแห่งนี้เป็นอโรคยาสาร รักษาพยาบาลของชุมชน หรือตามรายทางที่เป็นเส้นทางคมนาคม ซึ่งนิยมสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ส่วนปราสาทตาเมือนหรือบายกรีม อยู่ห่างจากปราสาทตาเมือนโต๊ดประมาณ สามร้อยเก้าสิบ เมตร เป็นปราสาทที่เล็กที่สุด ก่อด้วยศิลาแลง มีลักษณะเป็นห้องยาว เชื่อว่าเป็นธรรมศาลา คือที่พักสำหรับคนเดินทาง ซึ่งกลุ่มปราสาทตาเมือน นับได้ว่าเป็นกลุ่มปราสาทที่มีความสมบูรณ์ในด้านของการอำนวยประโยชน์แก่ผู้คนที่ใช้เส้นทางผ่านช่องเขา ซึ่งไม่ปรากฏในถิ่นอื่น การที่มีกลุ่มปราสาทตาเมือนตั้งอยู่ในบริเวณนี้ ก็เป็นประจักษ์พยานที่แสดงให้เห็นว่าในอดีตเส้นทางช่องเขาตาเมือนคงจะมีชุมชนหรือเส้นทางผ่านช่องเขาสำคัญของภูมิภาค และนับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทางเข้าปราสาทฝั่งกัมพูชาเริ่มจะง่ายขึ้นเพราะว่ามีการพัฒนาถนน ซึ่งสร้างขึ้นในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเปิดใช้งานในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยเป็นถนนลูกรังสีแดง มีความยาว ยี่สิบสี่ กิโลเมตร และเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้มีการพัฒนาเป็นถนนยางมะตอย และถนนคอนกรีตขึ้นเขา ห้าร้อย เมตร